สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดาจะมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง เสียงกระเสียต่างๆนี่พี่น้องแม่น้องดาบ่สบาย ฝนมันตกพี่น้องฝนมันตกแบบ สองมือ สองมือสองมือกับ สองมือครึ่งพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ย บ้านน้องดาอากาศมันเลย นี่พี่น้องแม่น้องดาก็เลย เป็นไข้ หน้าสิบวมๆเลยนะพี่น้องกินยา หลายนะพี่น้อง บัดนี้พี่น้องมาจะมาเล่าความฝันให้พี่น้อง ฝันกับฝันใกล้สิ สว่างนะพี่น้อง ช่วงประมาณตี 3กว่าๆฝันพี่น้องแม่น้องดาฝันเห็นอัน เขาเจ้านะพี่น้อง ฝันเห็นเขาเจ้าหามมัน เขาเรียกอย่างพี่น้อง หามผีนะพี่น้องบ้านแม่น้องดาเวลาคนตายแล้วก็เจ้าก็สิใส่รถ หรือว่าพากันหามอันออกจากบ้านนะพี่น้องออกจากบ้านไปใส่รถแล้วก็ไปป่าช้าจั่งซี้ คนคนนี้แม่หญิงคนนี้ยังทันตายนะพี่น้องฝันเห็นเพิ่นน่ะ แต่ว่าในความฝันว่าฝันว่าเพิ่นตาย และเพิ่นบอกแม่น้องดาว่า แม่คนไปงานหลายพี่น้องคนไปงานหลายแม่น้องดากำลังแต่งชุดดำกำลังสิไปงานในความฝันน่ะ บัดนี้ไปแล้วผัด คือตั้งใจจะไปงานของเพิ่นว่าเพิ่นนี่ คนนี้เพิ่นประกาศใส่โทรโข่งว่าคนนี้ตายเด้อแม่น้องดาก็สิไปงานศพใส่ชุดดำนี่นางไปพี่น้อง ไปแล้วไปฮอดครึ่งทางพี่น้องแล้วก็เจ้าก็หามผีนะพี่น้องหามผีนะผ่านแม่น้องดาไป แม่น้องดาก็เบิ่งก็ยืนให้รถผ่านไปก่อนพี่น้องในความฝันน่ะ แล้วก็นั่งถ่ายแบบนั่งถ่ายหมู่มาหลายคนแล้วสิย่างไปพร้อมกับหมู่นะพี่น้องไปส่งแบบพาไปส่งสการ คนตายแบบนี้นะพี่น้องแม่น้องดาก็นั่งถ่ายแม่น้องดาก็ได้นั่งเบิ่งอัน เขาเจ้าถือรูปพี่น้องถือรูปเวลาคนตายก็เพิ่นสิถือรูปย่างกันบ่พี่น้องแม่น้องดาก็เบิ่งรูปหน้าตาคนตายแบบนี้นะพี่น้อง เป็นแม่หญิงกันตายนะพี่น้องแต่คนรู้จักของแม่น้องดานี่แหละ บัดนี้พอไปแล้วพี่น้อง พอไปแล้วบัดนี้ นั่งท่าสักพักผัดเป็นแม่หญิงพี่น้อง 2-3 คนย่างมาหนึ่งในนั้นมีคนตายพี่น้องหนึ่งในนั้นมีคนตายแล้วเลยมายืน ตรงที่แม่น้องดานั่งพุ่นละไปเฮ้ยปะ ไปเผาศพกันเพิ่นว่าพี่น้องแม่น้องดาก็เลยยังบ่ทันได้แนมหน้าแนมหยังเลยพี่น้องว่าบ่ได้แนมหน้าของเพิ่นก็เลยพากันย่างไปนำเพิ่นพี่น้องไปฮอดป่าช้าแล้วบัดนี้ ไปฮอดป่าช้าคนก็หลายๆพี่น้องแม่น้องดาก็นั่งท่าพี่น้องนั่งท่าคือเขาสิเข้าไปเผาศพนะพี่น้อง ก็ถือดอกไม้จันทน์ดอกไม้หยังพี่น้องแต่บ้านแม่น้องดาเวลานี่เพิ่นสิไปหาหักไม้เพียงบ้านแม่น้องดาสิบ่มีดอกจันดอกหยังนะพี่น้องก็ไปหาไม้ หาหยังเป็นกำมือแล้วจั่งเอาไปใส่กองพรแบบนี้นะพี่น้อง ก็ในความฝันก็ได้อัน ได้หาไม้หาหยังกำลังสิเอาไปเผาศพพี่น้อง และได้ยินเสียงแม่ญิงที่เว้านะว่า เอ้า เจ้าบ่ไปเผาศพติ เขาเจ้าถ่าเจ้าผู้เดียวเด้นะ คันเจ้าบ่ไปเผานี่ศพอันบ่ไหม้เด้เพิ่นว่าเนาะ แม่น้องดาก็เลยแนมเบิ่งหน้า แม่น้องดาก็เลยตกใจว่า เอ้า ข้อยมางานศพเจ้า เจ้าคือมานั่งยืนอยู่นี่นะพี่น้อง แม่น้องดาก็ตะลึง แล้วก็ตกใจพี่น้อง ในความอันนี้ก็เลยตกใจ เพิ่นก็เลยบอกว่า อัน น่าจะเบิ่งเด้อ ทะเบียนรถหะ ไปเผาศพกัน แต่มันบ่แม่นลาว ในรูปก็เป็นรูปของเพิ่นเด้พี่น้อง เป็นงานของเพิ่น งานศพก็เด้ แต่ว่าเพิ่นมายืนเว้ากับแม่น้องดาเฉยอยู่ แล้วเพิ่นเลยซี้ใส่พี่น้อง มันจะมีโลงศพ เป็นฝาโลงศพพี่น้อง เป็นโลงศพเลยตั้งแบบในกองฟอนนะพี่น้อง เลขในกองฟอนนะพี่น้อง เห็นเป็นเลขบักเจอมันแนมไปพี่น้อง คนอื่นเขาก็ไปเบิด แต่บ่มีผู้ใดเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์พี่น้อง มีแต่แม่ญิงคนนั้นที่ตายเว้ากับแม่น้องดาว่า เจ้าเบิ่งเอาเด้อเบอร์โลงศพข้อยนะ แม่น้องดาก็แนมไปเห็นอยู่ในกองฟอนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกองฟอนกองฟืนนะพี่น้อง บ้านแม่น้องดาเป็นกองฟืนกองใหญ่ๆ แล้วก็เอาโลงศพตั้งไว้ตรงกลางนะพี่น้อง แนมไปก็เห็นโลงศพพี่น้อง เห็นโลงศพ เห็นเลขในโลงศพเลยพี่น้อง เลขสามตัวหางเดียวพี่น้อง ถามว่าตัวแดงบ่ บ่ ตัวบ่แดงพี่น้อง เป็นตัวสีดำ เป็นตัวหนังสือสีดำ เนี่ยพี่น้อง แม่น้องดาก็จำได้ ก็เลยว่า โอ้ย อัน พอไปแนมไปเห็นอันพี่น้อง พอแนมไปเห็นแล้ว แล้วก็เป็นแม่ญิงคนนี้นะ มาแล้วมาโบกมือบายบายพี่น้อง แม่น้องดาก็สะดุ้งตื่นในความฝันพี่น้อง ก็ฝันส่ำนี้ มันพี่น้อง มันมาผิดตรงนี้พี่น้อง ผิดตรงไหน ตื่นนอนตอนเช้ามาพี่แม่น้องดาก็นอนอยู่พี่น้อง แล้วเพิ่นเลยมาเอิ้นแต่เช้าๆ พี่น้อง คนที่แม่น้องดาถามมัน ฝันเห็นเพิ่นน่ะ ฝันว่าเพิ่นตายน่ะพี่น้อง แล้วแม่น้องดาได้ไปงานศพเพิ่นน่ะ แล้วเพิ่นมาเอิ้นแม่น้องดาแต่เช้าๆ พี่น้อง คนรู้จักกันนะพี่น้อง แล้วเพิ่นเลยอัน มาขอซื้อยานำแม่น้องดาพี่น้อง แม่น้องดาน่ะขายยา แม่น้องดาเอายามาจากไทยพี่น้อง แล้วเพิ่นกินแล้วเพิ่นถืก เพิ่นก็เลยมาขอซื้อยานำแม่น้องดาพี่น้อง เพิ่นมาฮ้องแต่เช้าๆ พี่น้อง 6 โมงเช้า แม่น้องดา แม่น้องดา แม่น้องดากำลังฝันพี่น้องเอ้ย ฝันเห็นเพิ่นน่ะ ตื่นเช้ามามันมาเอิ้นขอซื้อยานำพี่น้อง โอ้ย แต่แม่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังพี่น้อง เพิ่นอายุ 50 เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ ถามเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่ เพิ่นอายุ 57 ถามเพิ่นว่าเพิ่นอายุ 57 เถียงอายุเพิ่นนะพี่น้อง อายุเพิ่นน่ะ57 แต่ว่าโลงศพนี่ เห็นในโลงศพพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องดาสิให้เบิ่ง เห็นในโลงศพ เนี่ยพี่น้อง ที่แม่น้องดาฝันเห็นคนตายนะพี่น้อง ฝันเห็นอัน ในความฝัน ฝันว่าได้ไปงานศพของป้าคนหนึ่งซะพี่น้อง ของป้าคนหนึ่ง เพราะเพิ่นก็อายุ 57 ปีแล้ว ถามเพิ่นมื้อเช้านี้พี่น้อง แม่น้องดาได้ไปงานศพพี่น้อง ไปแล้ว พอจะไปเผาศพแล้วพี่น้อง พอจะไป กำลังสิเข้าไปเผาศพในกองฟอนพี่น้อง ไปแล้วผัดคนที่ตายมาเอิ้นแม่น้องดา ไป ไป ไปเผาศพนำกันพี่น้อง พอแม่น้องดาเงยหน้ามา มาเห็นเพิ่นพี่น้อง แม่น้องดาก็ตกใจ เอ้า ข้อยมาเผาศพเจ้า เจ้าคือมายืนอยู่นี่ แบบนี้นะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเลยบอก นั่น เจ้าแนมเบิ่งเด้อโลงศพนะ มันมีเลขเด้อนะ เจ้าเบิ่งคักๆ แม่น้องดาได้แนมเข้าไปเป็นอยู่ในโตของฝาโลงเลยพี่น้อง เขาเจ้าเขียนไว้ 183 พี่น้อง แม่น้องดาเลยตัดออกมา 18 83 13 พี่น้อง และอายุคนที่แม่น้องดาฝันเห็นเพิ่น อายุเพิ่น 57 เด้อพี่น้องเด้อ พอตื่นขึ้นมาพี่น้อง เพิ่นมาเอิ้นแม่น้องดา แม่น้องดามาซื้อยาพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่า ตอนคืนฝันเห็นเพิ่นพี่น้อง แต่ตอนเช้าเพิ่นมาขอซื้อยานำแม่น้องดาพี่น้อง จักสิจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาก็ว่า ก็เลยได้มีโอกาสถามเพิ่นว่าเจ้าอายุเท่าใด ก็ได้แม่น้องดาได้เล่าความฝันให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปลองไปซื้อเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นอายุ 57 ปีเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องเอ้ย แม่น้องดาก็ฝันแบบใดก็มาเล่าสู่ฟังพี่น้อง อันนี้ความฝันของแม่น้องดา ฝันพี่น้อง ฝันว่าญาติพี่น้องแม่น้องดาเนี่ยตาย แต่จริงๆแล้วเพิ่นยังบ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาเพิ่นยังมาหาแม่น้องดาพี่น้อง มาขอซื้อยาพี่น้อง ก็เลยได้มีโอกาสถามอายุเพิ่นพี่น้องนี่ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวตรงๆ เพิ่นว่า เพิ่นบอกแม่น้องดาไว้พี่น้อง ซื้อเลยเด้อ สามตัวตรงๆ 183 เพิ่นว่า แต่แม่น้องดามัก เพิ่นมัก 18 เด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวเจ้าของอันคนที่แม่น้องดาฝันน่ะ เพิ่นซื้ออายุเพิ่นได้พี่น้อง เพิ่นมันบังเอิญหรือจั่งใดพี่น้อง เพิ่นไปซื้อเลขพี่น้อง เพิ่นไปซื้อเลข 57 พี่น้อง เพิ่นซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง สองใบ เพิ่นให้แม่น้องดาเบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นว่า ข้อยฝันว่าข้อยตาย ลาวว่า เจ้าของพี่น้อง เจ้าของที่แม่น้องดาฝันเห็นพี่น้อง ป้าที่แม่น้องดาฝันเห็นนี่พี่น้อง เพิ่นฝันว่าเพิ่นตายพี่น้อง เพิ่นเลยซื้อลอตเตอรี่อายุเพิ่น 57 พี่น้อง แม่น้องดาก็เพิ่นก็เลยเล่าให้แม่น้องดาฟังว่า เพิ่นก็ฝันเห็นเจ้าของตาย เพิ่นก็เลยซื้อเลข 57 พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง แม่น้องดาก็มาเล่าความฝันให้ฟังซื่อๆพี่น้อง บ่แน่พี่น้อง มันอาจจะฝันแม่นก็ได้พี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดรู้พี่น้อง บ่แน่อาจจะออกสามตัวตรงๆก็ได้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย วันที่ 16 มีนาคม ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับแม่น้องดานะคะ